โอ้โห แล้วตอนนี้ค่ะทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะคะ ลงไปทั้งหมด เจ็ด ตัวเบี้ยเลยนะคะ ทางฝั่งของน้องสุรพลนะคะ เหมือนจะลงบิงโกนะคะ เพราะว่าหยิบไปทั้งหมด เจ็ด ตัวเบี้ยเลยนะคะ และทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะคะ เหมือนจะลงบิงโกนะคะ เพราะว่าหยิบไปทั้งหมด เจ็ด ตัวเบี้ยค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมแพ้ใครเลยนะคะ ในรอบชิงชนะเลิศนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ บนกระดานยักษ์ของเรานะคะ เป็นการไฮไลท์การแข่งขัน Crossword Game เกมต่อศัพท์ภาษาอังกฤษในรุ่นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ เป็นการแข่งขันระหว่างน้องกฤษณพงษ์จันโชติเสถียรจากโรงเรียนสวนกุหลาบกรุงเทพมหานครนะคะ แข่งขันคู่กับน้องสุรพลวชิรชัยไพศาลนะคะจากโรงเรียนเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานครค่ะ โดยผู้ที่ได้เริ่มเล่นก่อนนะคะ ในตาการเล่นนี้นะคะ เป็นทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์ค่ะ ซึ่งทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์ก็ได้สุ่มหยิบจับตัวเบี้ยขึ้นมา เจ็ด ตัวเบี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทางฝั่งของน้องสุรพลก็สุ่มหยิบจับตัวเบี้ยขึ้นมา เจ็ด ตัวเบี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ทีนี้ก็ต้องมาดูนะคะว่าทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะคะ จะลงคำศัพท์อะไรค่ะ โดยทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะคะได้ลงตัวอักษร เจ ยู พี อี นะคะ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบหก แต้มค่ะ จากการลงคำศัพท์ในครั้งนี้นะคะ ตัว U นะคะมีการวางทับที่ช่องสีชมพูนะคะ ซึ่งเป็นช่องดาวตรงกลางกระดานนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของเกมนะคะ จึงทำให้ได้คะแนนคูณสองเท่าของทั้งคำศัพท์ไปด้วยค่ะ แต่การเล่นตอนนี้นะคะ อยู่ที่ทางฝั่งของน้องสุรพลค่ะ ตัวอักษรที่ทางฝั่งของน้องสุรพลลงไปนะคะ เลือกลงในแนวตั้งนะคะ แล้วก็เป็นการลงโดยการขยายกับ คำศัพท์เดิมที่มีอยู่บนกระดานด้วยนะคะ คือในแนวตั้งเนี่ยมีตัวอักษร R O A R S ค่ะ แล้วก็ในแนวนอนที่เกิดคำศัพท์ใหม่นะคะ ก็จะเป็น J O P E S ค่ะ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ แต้มค่ะ จากการลงคำศัพท์คำนี้นะคะ ในแนวตั้งนะคะ ตัว O ยังวางทับที่ช่องสีชมพูด้วยนะคะ เท่ากับว่าคำศัพท์ในแนวตั้งเนี่ยหลังจากรวมแต้มคะแนนทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะได้คะแนนคูณสองเท่าของทั้งคำศัพท์ด้วยค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของ น้องกฤษณพงศ์นะคะ ได้ลงคำศัพท์โดยการขนานกับคำศัพท์ที่มีอยู่บนกระดานนะคะทำให้ในแนวตั้งเนี่ยเกิดคำศัพท์ใหม่คำแรกก็คือ F E E T นะคะ แล้วก็ในแนวนอนนะคะ ก็จะเกิดเป็น F A กับ E R ค่ะ ได้ไปทั้งหมด สามสิบ แต้มนะคะทำให้แต้มคะแนนรวมตอนนี้ขึ้นมาเป็น ห้าสิบหก แต้มค่ะ และตัวอักษรที่ทางฝั่งของน้องสุรพลลงไปนะคะ เป็นแนวนอนค่ะ เชื่อมกับตัว R ที่มีอยู่บนกระดานได้เป็น D A I R Y ค่ะ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้ม ทำให้แต้มคะแนนรวมขึ้นมาเป็น สี่สิบหก แต้มนะคะ โดยตอนนี้ทางฝั่งของน้องกฤษณพงษ์ยังทำแต้มคะแนนนำอยู่นะคะ แต้มคะแนนตอนนี้ต่างกันอยู่ประมาณ สิบ แต้มค่ะ ตัวอักษรที่น้องกฤษณพงษ์ลงไปนะคะ เชื่อมกับตัว D ที่มีอยู่บนกระดานค่ะ แล้วก็วางเป็นแนวตั้งนะคะ ได้ เอ่อ ลงตัวอักษร B U N D นะคะ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้มค่ะ ตัว B นะคะ ยังวางทับที่ช่องสีแดงนะคะ ทำให้ได้คะแนนคูณสองเท่า ขออภัยค่ะ คูณสามเท่าของทั้งคำศัพท์ไปด้วยนะคะ แต้มคะแนนรวมขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบเจ็ด แต้มค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของ น้องสุรพลนะคะ ได้ลงคำศัพท์ไปแล้วนะคะ ลงตัว C หรือตัว Z นะคะ E R O นะคะ แล้วก็ได้คำศัพท์ใหม่นะคะ เพราะว่าเชื่อมกับตัว J ที่มีอยู่บนกระดานก็คือ J O นะคะ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ แต้มค่ะ แต้มคะแนนรวมตอนนี้ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ แต้มแล้วนะคะ ต่างกันเพียง เจ็ด แต้มเท่านั้นค่ะ เพราะว่าทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะคะ ตอนนี้แต้มคะแนนรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด แต้มค่ะ ทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์ได้ลงคำศัพท์โดยการขนานกับคำศัพท์เดิมที่มีอยู่บนกระดานนะคะ ทำให้ในแนวนอนเนี่ยได้เป็นคำศัพท์ L E T ค่ะ แล้วก็ในแนวตั้งเกิดคำศัพท์ใหม่ สาม คำก็คือ E R และ R E และ O T ค่ะ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้มนะคะ แต้มคะแนนรวมตอนนี้ขึ้นมาเป็น เก้าสิบแปด แต้มแล้วค่ะ ทางฝั่งของน้องสุรพลนะคะ ได้ลง H I M นะคะ โดยตัว M นะคะ เชื่อมกับตัวเบี้ยที่มีอยู่บนกระดานนะคะ ทำให้เกิดคำศัพท์ใหม่ในแนวตั้งด้วยก็คือ E L M นะคะ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบหก แต้ม แต้มคะแนนรวมตอนนี้ขึ้นมาเป็น เก้าสิบหก แต้มค่ะ ตอนนี้แต้มต่างกันเพียง สอง แต้มแล้วนะคะ ทางฝั่งของน้องสุรพลเนี่ย โอ้โห รีบทำแต้มตามมาติดๆเลยนะคะ จนทำให้ตอนนี้เนี่ยต่างกันเพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นค่ะ โอ้โห แล้วตอนนี้ค่ะทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะคะ ลงไปทั้งหมด เจ็ด ตัวเบี้ยเลยนะคะ นั่นเท่ากับว่าคำศัพท์นี้จะได้คะแนนบิงโกนะคะ อีก ห้าสิบ แต้มนะคะ หลังจากที่รวมแต้มคะแนนทั้งหมดแล้วที่สำคัญนะคะ ตัว V แล้วก็ตัว I ยังมีการวางทับที่ช่องสีน้ำเงินด้วยนะคะ เท่ากับว่า สอง ตัวอักษรนี้จะได้คะแนนคูณ สาม เท่าของคะแนนตัวเบี้ยค่ะ โดยตัวอักษรที่ทางฝั่งของน้องกฤษณพงษ์ลงไปนะคะ ลงไปในแนวตั้งนะคะ แล้วก็ยังเชื่อมกับหนึ่งคำที่มีอยู่บนกระดานด้วยนะคะ นั่นเท่ากับว่าเกิดคำศัพท์ในทั้งสองทางเลยทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะคะ แนวตั้งก็คือ O V E R L I T ค่ะ แล้วก็ในแนวนอนนะคะ T H I M ค่ะ ได้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า แต้มค่ะ ทำให้แต้มคะแนนรวมขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต้มนะคะ ในตอนนี้ค่ะ ทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์ค่ะ ทางฝั่งของ น้องสุรพลนะคะ ได้ลงตัวอักษร โอ เอ ที นะคะ ในแนวตั้งนะคะ แล้วก็ขนานกับคำศัพท์เดิมที่มีอยู่บนกระดาน ทำให้ในแนวนอนเกิดคำศัพท์ใหม่อีก สาม คำคือ โอ อาร์ และ เอ แอล แล้วก็ ที ไอ ค่ะ ได้ไปทั้งหมด สิบเก้า แต้ม แต้มคะแนนขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า แต้มนะคะ แต่ตอนนี้แต้มคะแนนก็ยังต่างกันอยู่ หกสิบสอง แต้มนะคะ โดยฝั่งที่นำอยู่เป็นทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์ค่ะ ทางฝั่งของ น้องกฤษณพงศ์นะคะ ได้ลงคำศัพท์นะคะ โดยตัวอักษรที่ลงไปในแนวนอนก็คือ เอ ดับเบิลยู เอ นะคะ แล้วก็ยังเกิดคำศัพท์ในแนวตั้งก็คือ เจ โอ ที เอ ค่ะ ได้ไปทั้งหมด สิบเจ็ด แต้ม แต้มคะแนนขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แต้มค่ะ โอ้โห และในตาการเล่นนี้นะคะ ทางฝั่งของน้องสุรพลนะคะ เหมือนจะลงบิงโกนะคะ เพราะว่าหยิบไปทั้งหมด เจ็ด ตัวเบี้ยเลยนะคะ โดยตัวอักษรที่น้องลงไปนะคะ ก็คือ B O A R D I N G ค่ะ ตัว G มีการวางทับที่ช่องสีแดงด้วยนะคะ ได้คะแนนคูณ สาม เท่าของทั้งคำศัพท์ไปด้วยค่ะ จากคำศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ทางฝั่งของน้องสุรพลลงไปนะคะ ได้ไปทั้งหมด เก้าสิบสอง แต้ม ทำให้แต้มคะแนนค่ะ ขึ้นมาเป็น สองร้อยเจ็ด แต้มนะคะ ทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะได้ลง เอช อี ค่ะ แล้วก็ยังเกิดคำศัพท์ในแนวตั้งก็คือ เอ เอช แล้วก็ อาร์ อี ค่ะ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบแปด แต้ม แต้มคะแนนขึ้นมาเป็น สองร้อยยี่สิบสอง แต้มค่ะ กลับมาเป็นฝ่ายนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของน้องสุรพลนะคะ ได้ลงคำศัพท์ตามมาติดๆเลยนะคะ เชื่อมกับตัว Y ที่มีอยู่บนกระดานค่ะ คำศัพท์แรกที่ได้นะ แนวนอน แนวนอนนะคะ ก็คือ B U L K ค่ะ แล้วก็ในแนวตั้งก็คือ B Y นะคะ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แต้ม แต้มคะแนนรวมตอนนี้ค่ะ ทางฝั่งของน้องสุรพลนะคะ ขึ้นมาเป็น สองร้อยสามสิบสี่ แต้มนะคะ กลับมานำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่มีใครยอมใครนะคะ เพราะว่าผัดกันนำผัดกันตามแล้วนะคะ ทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์ค่ะ ลงตัวอักษรโดยการเชื่อมกับตัว N ที่มีอยู่บนกระดานค่ะ ได้เป็น C U N ค่ะ ได้ไปทั้งหมด หก แต้มนะคะ ทำให้แต้มคะแนนรวมขึ้นมาเป็น สองร้อยยี่สิบแปด แต้มค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของน้องสุรพลค่ะ ได้ลงคำศัพท์ I V Y นะคะ แล้วก็ในแนวนอนยังเกิดเป็นคำศัพท์ใหม่ก็คือ O Y ค่ะ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบสาม แต้มค่ะ โอ้โห และทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะคะ เหมือนจะลงบิงโกนะคะ เพราะว่าหยิบไปทั้งหมด เจ็ด ตัวเบี้ยค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมแพ้ใครเลยนะคะ ในรอบชิงชนะเลิศนี้นะคะ เพราะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางฝั่งของน้องสุรพลยังทำคะแนนนำอยู่นะคะ แล้วก็ทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะคะ ลงตัวอักษรนะคะ โดยการเชื่อมกับตัว A ที่มีอยู่บนกระดานค่ะ ในแนวตั้งได้เป็น เอ แอล และในแนวนอนนะคะ ก็คือ L O A N ตัวแบงค์ตัวว่างแทนเป็นตัว I นะคะ แล้วก็ N G ค่ะ ได้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบ แต้มค่ะ จากการลงคำศัพท์คำนี้นะคะ ตัว N ยังวางทับที่ช่องสีชมพูด้วย ทำให้ได้คะแนนคูณ สอง เท่าของทั้งคำศัพท์ แล้วก็ตัว G ค่ะ วางทับที่ช่องสีฟ้า ทำให้ได้คะแนนคูณ สอง เท่าของคะแนนตัวเบี้ยรวมคะแนนทั้งหมดนะคะ แล้วยังได้บวกอีก ห้าสิบ แต้มด้วยค่ะ ทำให้แต้มคะแนนตอนนี้ขึ้นมาเป็น สองร้อยเก้าสิบแปด แต้มนะคะ กลับมานำทางฝั่งของน้องสุรพลอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเหมือนทางฝั่งของน้องสุรพลก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ ลงไปทั้งหมด เจ็ด ตัวเบี้ยค่ะ ทำบิงโกเหมือนกันค่ะ ต้องมาดูนะคะว่ารอบนี้ลง เจ็ด ตัวเบี้ยเนี่ย คะแนนบิงโกได้ไปทั้งหมดกี่แต้มนะคะ จากการลงคำศัพท์คำนี้ค่ะ และคำศัพท์ที่ทางฝั่งของน้องสุรพลลงไปนะคะ ลงโดยการเชื่อมกับตัว L ที่มีอยู่บนกระดานนะคะ โดยคำศัพท์ในแนวตั้งที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือ เอ แอล เอส นะคะ ในแนวนอน ดับเบิลยู อี เอ ตัวแบงค์ตัวว่างแทนเป็นตัว R นะคะ แล้วก็ ไอ อี เอส ค่ะ ได้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบหก แต้ม ทำให้แต้มขึ้นมาเป็น สามร้อยสามสิบสาม แต้มนะคะ ตอนนี้นะคะ คะแนนต่างกันอยู่ประมาณ สามสิบห้า แต้ม ฝ่ายที่นำเป็นทางฝั่งของน้องสุรพลค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์ก็ลงคำศัพท์ตามมาติดๆ และการลงคำศัพท์ในรอบนี้นะคะ ยังมีการวางทับที่ช่องสีแดงคูณ สาม เท่าของทั้งเอ่อของทั้งคำศัพท์ด้วยนะคะ ทำให้แต้มคะแนนรวมตอนนี้นะคะ ทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะคะ คำศัพท์ที่ลงไปก็คือ M I N D S นะคะ แล้วก็ยังเกิดคำศัพท์ในแนวนอนก็คือ S O Y นะคะ แต้มคะแนนได้เป็นทั้งหมด สามสิบหก แต้ม แล้วก็ขึ้นมาเป็น สามร้อยสามสิบสี่ แต้มกลับมานำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ต่างกันเพียงหนึ่งแต้มนะคะ ฝ่ายที่นำก็คือทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์ค่ะ ทางฝั่งของน้องสุรพลนะคะได้ลงตัวอักษร G O X นะคะโดยการเชื่อมแบบขนานนะคะทำให้เกิดคำศัพท์ใหม่ในแนวตั้งด้วยนะคะสองคำค่ะคือ W W O นะคะแล้วก็ E X ค่ะได้ไปทั้งหมดสามสิบหกแต้มแต้มคะแนนรวมตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามร้อยหกสิบเก้าแต้มค่ะกลับมาเป็นฝ่ายนำอีกครั้งหนึ่งนะคะในตอนนี้ต้องมาดูว่าในตาการเล่นนี้ทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์จะลงเป็นคำศัพท์อะไรแล้วจะทำให้ได้คะแนนบวกเพิ่มไปอีกกี่แต้มนะคะ เพราะว่าตอนนี้แต้มคะแนนต่างกันอยู่สามสิบห้าแต้มค่ะ ทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์ได้ลงคำศัพท์ไปแล้วนะคะเป็น D E F ค่ะแล้วก็เป็นการลงแบบขนานทำให้เกิดคำศัพท์ใหม่ในแนวตั้งสามคำนะคะคือ A D และ N E และ I F ค่ะ ได้ไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดแต้มทำให้แต้มคะแนนรวมขึ้นมาเป็นสามร้อยหกสิบเอ็ดแต้มค่ะตอนนี้นะคะทางฝั่งของน้องสุรพลก็ยังทำแต้มคะแนนนำอยู่นะคะซึ่งแต้มคะแนนตอนนี้ต่างกันเพียงแปดแต้มเท่านั้นค่ะ ทางฝั่งของน้องสุรพลลงมาแล้วนะคะเป็น G E A R นะคะ ได้ไปทั้งหมดสิบห้าแต้มค่ะ แต้มคะแนนตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามร้อยแปดสิบสี่แต้มนะคะยังเป็นฝ่ายที่นำอยู่นะคะเมื่อสักครู่นี้น้องลงคำศัพท์โดยการเชื่อมกับตัว G ที่มีอยู่บนกระดานค่ะแต่การเล่นตอนนี้กลับมาที่ทางฝั่งของน้องกฤษณพงษ์และตอนนี้ค่ะตัวเบี้ยตรงกองกลางได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยทางฝั่งของน้องกฤษณพงษ์เนี่ยตอนนี้เป็นตาเล่นของน้องนะคะและยังมีตัวเบี้ยเหลืออยู่บนแป้นตนเองเจ็ดตัวเบี้ยนะคะ ทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะคะได้ลงคำศัพท์โดยการขนานกับคำศัพท์ที่มีอยู่บนกระดานค่ะแล้วก็วางทับ ช่องคะแนนสีพิเศษสีแดงด้วยนะคะทำให้ได้คะแนนคูณสามเท่าของทั้งคำศัพท์ค่ะโดยคำศัพท์ที่ลงไปก็คือในแนวนอนนะคะ C O P ค่ะในแนวตั้งเกิดคำศัพท์ใหม่สองคำก็คือ G O และ O P ค่ะน้องกฤษณพงศ์นะคะทำคะแนนได้สามสิบสองแต้มทำให้แต้มคะแนนกลับมานำอีกครั้งหนึ่งนะคะขึ้นมาเป็นสามร้อยเก้าสิบสามแต้มค่ะ โอ้โหและทางฝั่งของน้องสุรพลนะคะได้ลงคำศัพท์ค่ะโดยการใช้ตัว Q แล้วก็ตัว I นะคะเป็น Q A D I ค่ะ ได้ไปทั้งหมดยี่สิบแปดแต้มนะคะแต้มคะแนนขึ้นมาเป็นสี่ร้อยสิบสองแต้มกลับมาเป็นฝ่ายนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องเลือกลงเป็น F A I N T ค่ะ คำศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะคะได้ สิบ แต้มขึ้นมาเป็น สี่ร้อยสาม แต้มค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของน้องสุรพลนะคะได้ลง เอส อี ที นะคะได้ไปทั้งหมด สิบเก้า แต้มนะคะแล้วก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าน้องลงหมดแล็กเลยนะคะก็คือเหลือ สาม ตัวเบี้ยสุดท้ายอีกหนึ่งตัวเบี้ยที่เหลือของทางฝั่งของน้องกฤษณพงศ์นะคะก็จะต้องรวมคะแนนส่วนนี้นะคะให้กับน้องสุรพลค่ะ และสำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเกมที่สองนะคะฝ่ายที่ชนะไปเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของน้องสุรพลวชิระชัยไพศาลจากโรงเรียนเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานครนะคะทำแต้มไปได้ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสาม แต้มค่ะส่วนทางฝั่งของน้องกฤษณพงษ์จันโชติเสถียรนะคะจากโรงเรียนสวนกุหลาบกรุงเทพมหานครเนี่ยทำแต้มคะแนนไปได้ สี่ร้อยสาม แต้มนะคะแต่ผลการแข่งขันครอสเวิร์ดเกมเกมต่อศัพท์ภาษาอังกฤษในรุ่นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลอันดับที่สองนะคะเป็นทางฝั่งของน้องสุรพลวชิระชัยไพศาลจากโรงเรียนเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานครค่ะและผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะเป็นทางฝั่งของน้องกฤษณพงษ์จันโชติเสถียรจากโรงเรียนสวนกุหลาบกรุงเทพมหานครค่ะขอเสียงตบมือให้กับน้องทั้งสองคนด้วยนะคะแล้วก็ คลิปนี้จัดทำโดยบริษัท EduPLOYS Game and Toy จำกัดและสมาคมเกมกระดานและของเล่นเพื่อการศึกษา